มา <laughs> อ่าเนี่ยดูดู ดูนางต่างๆนี่โอ้โห นางไม่ธรรมดาแล้วนี่นี่นางต่างๆนางราคะนางตัณหานางอรดีอันนี้เป็น อ่าที่แสดงอ่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครับ มาจกอันนี้เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ อ่าเป็นที่เมืองสังกัสสานครครับเขาเรียกว่าอ่า ก็มีเทพลงมาส่งนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ปรินิพพานครับปรินิพพาน แต่สิ่งสำคัญนะครับทางฝ่ายมหายานนี้เขาก็จะมี เขาเรียกว่าแดนท่านเห็นเจดีย์ตรงนั้นไหมครับเห็นเจดีย์ตรงนั้นน่ะ เวลาพระพุทธเจ้า นิพพานไปแล้วเนี่ย เขาจะไปอยู่ที่แดนสุขาวดี แดนสุขาวดีก็คือเป็นแดนที่ มีแต่ความสุขนะครับไม่มีการทรมานไม่มีการเรียกว่า สุขาวดีครับแต่ว่าทางฝ่าย เถรวาทนี้ก็คือ คือเมื่อนิพพานแล้วก็ จบไปเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เออเก็บได้เก็บได้ แมททรงพระหลุด นี่นี่เรื่องของอ่า พญานาคพญานาคก็คือมังกรเนี่ยครับมังกรเขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้ แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือ อ่าเขาก็มีการบูชาแล้วก็มี อ่า มนตราเห็นมนตราเขาไหมนะครับนั่นนะ อ่ามนตราที่มีความ ละเอียดแล้วก็สวยงามนะครับ อันนั้นก็ทุกท่านมาแล้วก็ อย่าให้พลาดภาพสวยๆท่านไม่ต้องไปทิเบตอ่าไม่ต้องไปภูฏานนะครับนี่เขายกมาไว้
เหมือนเลยเหรอครับ
หมดเลย
ทำหมดเลย
อ๋อเหมือนครับแล้วก็สวยงามนะครับ อ่าท่านดูอ่าพุทธลักษณะนะครับ อ่าที่มีความละเอียดแล้วก็สวยงาม อันนี้ก็เป็นที่นั่งของอ่าเจ้าวาดเขานะครับ เขาก็จะสวดงมมมน แล้วก็ตีกลองปัง สั่นกระดิ่งเงี้ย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 ครับอันนั้นก็เป็น
เขาตีกลองแบบใช้หมุนอย่างนี้ป่ะหมุนเขาหมุนหมุนอ้อมอ่ะ
อ่าไม่ใช่ตีตีไม่ใช่ไม่ใช่หมุนนี่ตีตีตรงกลางแต่ว่ากระดิ่งก็สั่นยิ่งยิ่งยิ่งอ่า
ไม่แต่เห็นไม้มันโค้งไงผมนึกว่านึกว่าบิดไปแบบหมุนไปหมุนสองฝั่งตีสองฝั่ง
อ๋อ ไม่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  ไม่ไม่ อันนั้นแล้วแต่อารมณ์พระไม่ใช่ อารมณ์พระ นะครับ อ่า ก็เป็นอ่าการ เครื่องบูชา <coughs> นะครับเขาก็บูชาสักการะเป็นสิ่งสำคัญ ใครจะทำบุญก็ใส่ตู้ใส่บาตรได้เลยนะครับใส่ตู้ใส่บาตร ใส่ตู้
เสร็จแล้วเดินออกวนทางนู้นนะ
อ่า ถ้าใครถ้าใครอยากได้ดินก็เนี่ย ดิน ดินสีสังเว สีสังเวใครต้องการก็จัดไป จัดไป จัดไป
ออกได้เนี่ยฝั่งนู้นออกฝั่งนู้นก็ได้